สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งนะคะ พลังงานบวกให้อีกแล้วก็คลิปนี้ถึงคิวของราศีนี้นะคะ ราศีพฤษภค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับพฤษภมาดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบไทยหรือตะวันตกอะไรที่ดูรู้สึกตรงสบายใจดูไปเลยนะคะ เพราะว่าคลิปของ random อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องไข่หรือแม้กระทั่งพลังงานช่องอื่นๆด้วย ต้องบอกตรงว่า ในแต่ละคลิปอะมันเป็น energy random ที่มันแชร์กัน เออ มันจะไม่เหมือนกับการดูส่วนตัวที่เป็นแบบตรงๆของคุณ เรื่องของคุณหรือวันเดือนปีเกิดคุณ เพราะฉะนั้นดูไปเถอะอะไรที่รู้สึกว่ามันแบบลิงก์หรือมันตรงนะคะ แล้วก็ ก็ก่อนอื่นฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมเนาะ ก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับ ช่วงนี้ก็จะมี โปรโมชั่นแล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆที่เฮ้ยมันเป็นหมายคล้ายกับ เขาเรียกว่าเหมือนแตกลาย product อะไรแบบนี้นะคะ <laughs> เออ ก็มันจะมีที่เป็นโปรด่วน 199 เนาะ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะจองอย่างเช่นว่า3ถาม 3 ข้อสั้นๆ ใครต้องการจะได้คำตอบเรื่องด่วนๆอะไรเงี้ย ได้ภายในแบบวัน 2 วันก็ทักมาเป็นโปรนี้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่มีไพ่อื่นๆให้นอกจากนี้จะเป็นการอ่านไพ่ไม่เกิน 5 นาทีไม่เกิน 3 ข้อ ถ้าใครต้องการจะได้ไพ่ทั้งเซตได้ไพ่รักด้วยเห็นพลังงานไพ่รัก แล้วก็ได้เห็นไพ่พลังงานพื้นดวง 15 ใบ รวมๆเลยแล้วก็ได้เห็นไพ่คำถามด้วยมันจะเริ่มต้นที่399ซึ่งโปร199ใครถอดเซตคำถาม 3 ข้อมาจากโปร399นั่นเอง คือถอดมาแค่คำถาม แต่ไม่ได้ถอดโปรหลัก หรือโปรนางฟ้าอื่นๆ หรือโปรรักอะไร นะทีนี้ก็จะมีโปรส่องความรู้สึกด้วยที่เป็นเอาไว้ส่อง feeling ความรู้สึกตรงๆ ว่าคนนี้มีความรู้สึกกับเราไง มันจะเป็นไพ่พิเศษที่มันการเจาะมันจะลึกลงไปมากกว่าการถามไพ่ทั่วไป แล้วก็ จะมีวอลเปเปอร์เสริมดวงที่เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งไม่นานมากนะคะ เออ ไม่นานมาก ก็ คือต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ตอนนี้ก็ยังเป็นโปรโมชั่นที่แบบว่าต้องบอกอย่างนี้นะว่า ไข่มีการปรับราคาแน่นอน เพราะว่า 99 ต่ำมาก <laughs> ต่ำมากเลย คือเหมือนแบบ ไม่ได้อะไร <laughs> คือต้องบอกว่าทำเหมือนทำฟรี เพราะว่า คือการทำวอลเปเปอร์อันนึงเนี่ยใช้เวลามากกว่าการดูดวง 199 เยอะมากเลยนะคะ เออเหมือนหางานให้ตัวเองเพิ่มแล้วแบบเหมือนเข้าเนื้อตัวเองไงก็ไม่รู้เออจริงๆบางทีแบบบางวันแบบนอนแบบ ไม่ค่อยพอเพราะว่าสั่งเยอะนะคะ แล้วก็คือดีมากเลย สั่งเยอะดีมากเพราะว่าคือได้รู้ว่าเฮ้ยหลาย ๆ คนแบบชอบแล้วแบบอยากได้อะไรแบบนี้เนาะ นั่นแหละก็จะมีตอนก็จะมีโปรที่เป็นแบบนี้เนาะทีนี้ เราก็จะมาดูพลังงานกันโอ้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้อยู่ในกันตรงนี้นะคะนี่พลังงานนี้เป็น energy ของพฤษภเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันว่าพลังงานพฤษภเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานหน่อยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภพลังงานเป็นอย่างไรเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภนะคะ พลังงานจะเป็นอย่างไรไหนดูสิ มีไพ่อะไรตกหรือเปล่า น่าจะไม่มีเมื่อกี้สับแล้วแบบคิดว่าไพ่ตก ขอดูหน่อยว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ พลังงานรักของพฤษภพลังงานเป็นอย่างไร Finance and Career ก็อาจจะมีในช่วงแบบนี้ที่พฤษภบางท่านก็อยู่ในช่วงของการที่ชีวิตก็มุ่งมั่นหรือชีวิตก็มีเรื่องอะไรบางอย่างที่เป็นการงานการเงินไปอะไรแบบนี้นะคะ เออ เนาะ คือไพ่นี้มันหมายถึงคนที่ดวงแบบว่าจะต้องโฟกัสเรื่องงานเงินด้วย หรือสองมันเป็นไพ่ที่หมายถึงพฤษภบางคนอะมีเรื่องสำคัญมากๆ หรือมี issue บางอย่างหรือปัญหาบางอย่างที่เป็นเรื่องงานเรื่องเงินได้ด้วยสำหรับพฤษภบางท่านนะคะ ทีนี้ไพ่มี energy ที่เป็น open mind คือไพ่นี้จะต้องบอกตรงว่า มันเป็นหมายถึงกับพลังงานรักของบางท่านที่ แบบเฮ้ยบางทีรักหรือคบกับใครหรือดีลกับใครหรือว่าไม่ว่าสถานการณ์ช่วงนี้จะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะโสดไม่โสดอะไรขอให้คุณเหมือนพยายามเปิดใจให้กว้าง เปิดใจเหมือนเขาเรียกว่าใจกว้างเหมือนแม่น้ำทั้งห้า เข้าใจแบบมากๆอะไรแบบนี้คือพยายามที่จะ open mind มากๆในเรื่องของความสัมพันธ์ open mind มากๆเปิดใจมากๆที่จะเข้าใจใครอะไรแบบนี้นะคะ เออมันจะเป็นแบบนี้ หรือบางคนถ้าใครที่ดีลกับใครอยู่แล้วแบบความรักมันยังแบบมีความแบบหัวจะปวดอะไรเงี้ย คือก็ต้องแบบ keep an open mind กับพวกเขาเหล่านั้นอะไรแบบนี้ด้วยเออนะคะ ทีนี้ไหนมาดูหน่อยซิว่า พลังงานรักไหนดูพลังงานรักของพวกคุณหน่อยค่ะชาวพฤษภพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานรักของชาวพฤษภพลังงานเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อย พลังงานรักของชาวพฤษภพลังงานเป็นอย่างไรในช่วงเดือนเมษายน พลังงานรักของชาวพฤษภพลังงานเป็นอย่างไร นั่นไง โอ้โหไพ่นี้ขึ้นมาจริงๆอ่ะ พอไพ่นางฟ้ามีไพ่ Finance Career ไพ่นี้ขึ้นมาจริงๆอ่ะ อ่ะ ดูพลังงานชีวิตรักนะคะ ของชาวพฤษภหน่อยค่ะ ชีวิตรักของชาวพฤษภนะคะ ชีวิตรักของชาวพฤษภค่ะอู้ว้าว ชีวิตรักของชาวพฤษภ ชีวิตรักของชาวพฤษภ ชีวิตรักของชาวพฤษภค่ะอ๋อเอ๊ะพฤษภบางท่านนี่เป็นพวกชีพจรลงเท้าหรือเปล่า ขอดูพฤษภพลังงานรักของพฤษภหน่อย โอ้ว้าว ไพ่ใหญ่ประกบหมดเลยอะ Page of Swords เด็กถือดาบ Energy เด็กถือดาบแบบนี้ในไพ่รักเนี่ยมันมีบางคนที่เป็นพวกแบบส่องกันด้วยนะ ส่องหรือแบบว่าเช็คเช็คหรือ spy อะไรแบบเนี้ย เออ ทีนี้ ไหนดูหน่อยนะคะ พลังงานเนี่ย energy ไพ่ตรงนี้มาเป็นไพ่กลางใบแรกและไพ่อื่นๆน่ะ พลังงานประกบบนล่างซ้ายขวาเป็นไพ่ ใหญ่ major หมดเลย ไพ่มี energy 8เหรียญ แล้วคุณดูไพ่ของคุณอะในกองอะมันมีไพ่ finance and career คือต้องบอกว่า energy ตรงนี้มีพวกพฤษภบางคนที่แบบอะ ดวงก็อยู่ในช่วงที่มุ่งมั่นหรือว่าทำอะไรแบบงานเงินหรือทำเรื่องอื่นๆไป หรือไพ่แบบนี้ถ้าเป็นไพ่ทั่วไปไพ่เนี้ยเป็นไพ่พลังงานที่ควรจะขยันในเรื่องของการงานหรือการ make money ด้วย ไพ่นี้มันเป็นไพ่สามหมายให้กับว่า energy ของการที่อยากจะมีการ action อะไรบางอย่างหรือ planning กับการ take action อะไรบางอย่างในแง่ของพลังงานแบบ ความรัก relationship สัมพันธ์อะไรแบบนี้ด้วยนะ เออ แต่มันเป็นในเรื่องของกระบวนการการคิดการ plan การวางแผนการตัดสินใจนู่นนี่นั่นและมัน relate ในเรื่องของเงินได้ด้วยสำหรับ คนบางคนในพฤษภคลิปนี้ ทีนี้ energy เนี่ยมีไพ่ The Fool ด้วย The Fool ตรงนี้ต้องบอกนะว่าเฮ้ยมันเป็นพฤษภบางคนที่แบบว่าอย่างเช่นแบบ คุณยัง carefree กับใครในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเปล่าหรือมีใครที่แบบยัง carefree กับคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือ carefree อ่ะก็คือมันหมายถึงให้กับว่ามันยังมีอิสระหรือ open relationship มันยังแบบว่า มันอยู่ในช่วงของกระบวนการการตัดสินใจหรือ plan อะไรหลายอย่างมันเป็นความสัมพันธ์ไพ่ The Fool เป็นความสัมพันธ์ที่บางคนอ่ะอาจจะค่อนข้าง open มากๆหรือยังไม่ได้มีการผูกมัด ตายตัวอย่างชัดเจนขนาดนั้นกับความสัมพันธ์ของบางท่าน ด้วยอิทธิพลไพ่นี้แล้วก็ต้องบอกว่าไพ่นี้คือมันเป็นไพ่พลังงานที่ อาจจะเป็นพฤษภบางคนที่มีดวงอย่างเช่นว่าแบบเฮ้ยมีการเดินทางได้หรือมีลักษณะของชีพจรลงเท้าอะไรแบบนี้ด้วยหรืออาจจะเป็นพฤษภที่คุณดิวกับใครที่มีพลังงานลักษณะที่แบบเช่นดวงคุณกับใครอาจจะมีในเรื่องของการแบบชีพจรลงเท้าหรือมีลักษณะของการแบบ movement โยกย้ายอะไรแบบนี้หรืออาจจะเป็นในอดีตที่ผ่านมาได้ด้วยนะคะ เพราะนอกจากไพ่เนี้ยมันมีอีกไพ่หนึ่ง เดี๋ยวบอกทีนี้ไพ่นี้ค่ะไพ่มี judgment ไพ่แบบนี้คือกระบวนการตัดสินใจหรือเขาเรียกว่ามีสิ่งบางอย่างที่พวกคุณอาจจะไม่สามารถเข้าถึงหรือเอื้อมถึงได้หรือไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้ มีอะไรบางอย่างที่เขากำลังกำหนดเส้นทางพลังงานรักของพวกคุณอยู่ด้วยและที่สำคัญไพ่แบบนี้ energy บางอย่างตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบให้กับว่าวันเฉลยหรือวันแบบตัดสินในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ไพ่นี้ยังหมายถึงคนรักบางท่านของพฤษภตรงนี้ อดีตบางคนจะมีการกลับมาค่ะ อดีตบางคนจะมีการกลับมาแบบที่ open แบบเขาเรียกว่า open mind เพื่อ beginning เขาเรียกว่าเปิดใจเพื่อเริ่มต้นบางอย่าง ในความสัมพันธ์ของบางคู่รักตรงนี้ไพ่มี energy temperance ด้วย เป็นการเทน้ำกลับไปมา และที่สำคัญไพ่ในวันนี้ใครเห็นมี energy พวก the Fool Temperance พลังงานตรงนี้เป็นพวกพฤษภบางคนที่มีดวงชีพจรลงเท้า หรือเป็นพฤษภที่ดีกว่าใครที่มีดวงชีพจรลงเท้า หรือมีสายของอะไรที่แบบว่า เป็นชีวิตที่มีการเดินทางได้ หรือทำอะไรบางอย่างในชีวิตที่มีการต้องเดินทางอยู่ตรงเนี้ยมันมีพลังงานแบบเนี้ยไพ่แบบนี้นะคะ มันเป็นไพ่ healing ของความรู้สึกในใจของพฤษภบางท่านด้วย ถ้าพฤษภบางท่านมีอะไรที่จะต้องรู้สึกว่าจะต้องปรับสภาพความรู้สึก หรือว่าเขาเรียกว่าฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเอง ของพฤษภบางท่านก็จะต้องใช้พลังงานพวกนี้แหละ ไพ่มันเป็นอีกในหนึ่งที่หมายถึงไพ่ healing ไพ่ compromise energy แบบนี้มันยังหมายถึงเขาเรียกว่าไข่มีความรู้สึกนะ ว่าไพ่บางท่านตรงนี้มี energy ของพวกคู่รักบางคนจะมีการหมุนเวียนหรือแบบว่ามีการกลับมา เพราะว่าอะไรนอกจากจะมี judgment temperance แล้วก็ไพ่มีพลังงานนี้ค่ะไพ่ Death คือตรงนี้คุณอาจจะเป็นพลังงานที่เป็นพฤษภดิวกับธนูได้ ดิวกับชาวธาตุดินได้ ดิวกับชาวพิจิกได้ด้วย ดิวกับชาวธาตุลมได้ด้วย พลังงานนี้ energy มีไพ่ Death ด้วยไพ่ Temperance Fool Judgment แล้วก็ Death เป็นไพ่ใหญ่หมดเลย Major Arcana ประกบ เพราะฉะนั้น energy ตรงนี้มันมีพลังงานรักของบางท่านตรงนี้ที่เป็นพวกกันอย่างเช่นคู่รักบางคู่ที่มี plan อะไรบางอย่างมากๆเลย หรือมีเรื่องบางอย่างสำคัญที่ต้อง plan หรือต้องตัดสินใจ แล้วก็มีในเรื่องของการที่อย่างเช่นว่ามีใครบางคนที่มีเกณฑ์ลักษณะของการอย่างแบบว่าเฮ้ยเหมือนแบบดวง อย่างที่บอกคือดวงบางคนมีจังหวะจุดแบบชีพจรลงเท้า หรือใครบางคนที่อยากจะมีการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเดินทางข้ามจังหวัดหรือเดินทางข้ามประเทศอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ไพ่ energy มีไพ่ Death ไพ่แบบเนี้ยบางคนอะ ถ้าคุณไม่ใช่พฤษภที่ทำงานในสายของสายอาชีพแบบ ว่า ในเครื่องแบบสายอาชีพที่เกี่ยวกับทหารตำรวจ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอาชีพแบบชีวิตอะค่ะประกันหมอพยาบาลตำรวจ ทหารเครื่องแบบอะไรก็ตามเครื่องแบบ มันจะหมายถึงคุณสามารถเกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านั้นได้ด้วยที่มาสายแบบนี้นะคะ สายแบบทหารสาย บางคนเป็นสายต่างชาติได้ด้วยค่ะเพราะมีไพ่พลังงานแบบนี้และมี energy the Fool คือ energy แบบนี้นะ อีกนัยหนึ่งคู่รักบางท่านที่เป็นพวกพฤษภที่แบบเป็นอดีตกับใครและเป็นคู่ พลังงานนี้มี energy สนะหมายให้กับว่า การรอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่รอการ open mind แล้ว reconcile กับใครบางคนอีก ด้วยอิทธิพลที่มี judgment มี Death แบบนี้ที่เป็นไพ่พลังงานเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นไพ่ transformation ใหญ่มากนะคะ เออ แต่ไพ่ตรงเนี้ยพอมันมี Death เนี่ยมันจะมี energy ของพฤษภบางคนที่แบบว่าเป็นพฤษภบางท่านอย่างเช่นแบบจบกับสถานการณ์บางอย่าง หรือจบกับสัมพันธ์บางอย่าง หรือเปลี่ยนสถานการณ์ของความสัมพันธ์ เช่น บางคนรอการเปลี่ยนแปลงสถานะบางอย่างไปสู่อีกสถานะหนึ่งอะไรแบบนี้ได้ด้วย พลังงานมันมี energy แบบนี้ ทีนี้ ขอดูไพ่ตรงนี้หน่อยว่า คนรักของพฤษภนะคะ คนรักของพฤษภ คนรักของพฤษภนะคะ ขอดูหน่อยว่า soulmate คู่ของพฤษภเขารู้สึกยังไงกับพวกคุณ เขารู้สึกยังไงกับพวกคุณ คู่รักคู่แท้ของพฤษภรู้สึกยังไงกับพวกคุณนะคะ คู่รักคู่แท้รู้สึกยังไงกับพวกคุณ คู่ทักเอ่อคู่คู่ทักคู่รักคู่แท้ของพฤษภเขารู้สึกยังไงกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยสิ คู่รักคู่แท้ของพฤษภเขารู้สึกยังไงกับพวกคุณ คู่รักคู่แท้เขารู้สึกยังไงกับพวกคุณนะคะ คู่รักคู่แท้พฤษภเขารู้สึกยังไงกับพวกคุณ ขอสับไพ่อันนี้ให้ด้วยก็คือเป็นไพ่ energy ของข้อความซึ่งได้ใหม่มาแบบสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ต้องไปเอาเองที่ไปรษณีย์เพราะว่าเกิดความขัดข้องบางอย่างผิดพลาด ไพ่ชุดนี้รอมาประมาณร่วม2 เดือน จากอังกฤษ จริงๆมันควรจะถึงนานแล้ว แต่ว่ามันมีแบบปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น โอเคค่ะ ขอดูหน่อยนะว่า รักแท้ soulmate ของพฤษภเขารู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยว่าคนรักของพฤษภ True Mate True Love Soulmate ของพฤษภเขารู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยสิขอดูความรู้สึกของ Soulmate แล้วก็ True Love นะคะ Soulmate True Love ของพฤษภรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะว่า energy นี้เนี่ย มี energy ที่สวยอยู่ตรงนี้สำหรับคู่รักบางท่านโดยเฉพาะคู่รักที่มีความชัดเจน หรือว่ามีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันแบบ commitment สูงมากๆ มันมีคู่รักตรงนี้ที่มี commitment กันสูงมากๆสำหรับบางท่านไพ่มี justice ไพ่มี energy มี10เหรียญแล้วก็ไพ่มี energy 10ไม้เท้า ใครต้องบอกว่าแบบนี้คืออะไร คืออย่างนี้ค่ะ ไพ่ตรงนี้นะ มันจะมี energy ของพลังงานคู่รักบางท่านที่มีความจริงจังหรือมีเลเวลของความสัมพันธ์ที่แบบว่า มันมีลักษณะของขั้นที่มันแบบ ไปในสู่จุดที่มันจริงจังมุ่งมั่นหรือสูงขึ้นกว่านี้มากๆ หรือเป็นพลังงานสถานในช่วงเขาเรียกว่า เป็นงานมงคลได้ด้วย หรือเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของทางอย่างเช่นทางกฎหมายทางศาสนาอะไรแบบนี้มีเข้ามาเกี่ยวได้ด้วย แล้วก็บางท่านเป็นพวกอะไรบางอย่างที่แบบว่า มีความรู้สึกแบบล้นๆเยอะๆมากๆปริ่มๆอยู่ตรงนี้ หรือเป็นลักษณะของบางท่านที่จะมีในเกณฑ์พวกแบบอย่างเช่นว่าแบบ เหตุการณ์ดีๆ อะไรดีๆ การเปลี่ยนแปลงดีๆนะคะ เพราะว่าไพ่ justice เนี่ยและแถมมี10เหรียญด้วยอะ่ะ ต้องบอกเลยนะว่าไพ่แบบนี้คืออะไร ไพ่แบบนี้คือไพ่พลังงานศาสตร์ของ energy ไพ่ครอบครัว แล้วก็ไพ่งานมงคล แล้วก็ไพ่แต่งงานได้ค่ะ คือตัวอย่างหนึ่งที่ไม่ไกลตัวเลยคือ ไข่กับสามีนี่แหละ เพราะว่าสามีเป็นพฤษภไม่ว่าจะเป็นพฤษภแบบตะวันตกหรือไทย สามีเกิด 20 พฤษภาคมฉะนั้นมันจะอยู่ในชาร์ตที่เป็นแบบราศีเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือตะวันตกทีนี้พลังงานตรงนี้พวกเรามีเรื่องอะไรที่จะต้องทำเยอะมาก หรือเขาเรียกว่าเป็นพลังงานของ energy คู่รักบางคนที่แบบ 1 คู่รักที่ต้องมีเรื่องอะไรที่มันต้องทำเยอะๆ หรือ 2 เป็นพลังงานรักของพฤษภบางท่านที่มีอะไรที่ต้องทำเยอะๆเยอะแยะมากมายในชีวิตในช่วงใกล้ๆหรือเขาเรียกบางคนเป็นพวกคู่รักบางท่านที่มีอุปสรรคบางอย่าง แล้วก็เป็นพลังงานของคู่รักบางท่านที่มีความรู้สึกแบบเขาเรียกว่า feeling love หรือ so much love ต่อกันมีอยู่ตรงนี้ด้วย พอไพ่ energy แบบนี้มันเป็นไพ่แบบเลข10แล้วไพ่มีพลังงาน justice ด้วย เพราะฉะนั้น justice เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องแบบว่าเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนพวกไพ่ justice พวกไพ่ Hierophant มันเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอีกขั้นที่ดีมาก หรือเป็น step ที่ มีความมั่นคงสูงมากในความสัมพันธ์อีกนัยหนึ่งคือ มีใครตรงนี้ที่รู้สึกกับพวกคุณแบบนั้น นะคะ มันมีพลังงานแบบนี้ทีนี้ไพ่มี energy นี้ I am going to tell you how I feel มีคนตรงนี้ที่อยากจะบอกให้อีกคนนึงรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกแบบนี้นะ ฉันรู้สึกแบบนี้จริง ๆ กับเธอ อะไรแบบนี้ เป็นการบอกความรู้สึก เป็นการแบบ ปลดปล่อยอะไรบางอย่างและได้บอกฝั่งตรงข้ามที่มีต่อกันจริงๆงานมี energy นี้ด้วย I am waiting for us to both be ready คือมีพลังงานของบางท่านตรงนี้ที่มีการรอคอยอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของกันและกัน ให้เป็นไปในทางที่มันแบบพร้อมหรือรอจังหวะของความพร้อม และทำอะไรบางอย่างไปด้วยกันได้อะไรแบบนี้นะคะ เออมันมีพลังงานนี้ เพราะว่าไพ่ในวันนี้สังเกตได้ว่ามันมีไพ่ของการ plan มันมีไพ่ของการคิด มันมีไพ่พลังงานของการตัดสินใจ มันเป็นไพ่ใหญ่ด้วย มันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างใหญ่ แล้วมันก็มีไพ่พลังงานศาสตร์ของมันคล้ายๆกับว่าการมี movement หรือมีชีพจรลงเท้า หรือมีการเปลี่ยนแปลงหรือ progress ตรงนี้ที่เป็นลักษณะของ big change บางอย่างเกิดขึ้นทีนี้ไพ่ energy มี I feel so much love for you มี so much love for you ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคือไพ่ตรงนี้มันมี energy 10เหรียญด้วย เพราะฉะนั้น 10เหรียญนี่มันเป็นไพ่แบบรักล้นๆ หรือความรู้สึกแบบครอบครัว หรือพลังงานที่มันแบบมันมีความรู้สึกหรือปรารถนาบางอย่างที่ดีต่อกันมากๆสำหรับคู่รักบางท่านตรงนี้ แต่ถ้าใครที่เป็นพลังงานของการที่จบความสัมพันธ์กับใครมา ไม่เป็นไรค่ะ คุณก็แค่ต้องเหมือนพยายาม open mind มากๆ เปิดใจมากๆ เพื่อรออะไรบางอย่างที่ดีๆเข้ามาแค่นั้นเอง เพราะว่าตรงนี้ไข่ไม่ได้ดูเจาะที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ไม่ได้ดูที่เจาะสถานะของใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะฉะนั้นเปิดใจกว้างเนาะ เรียบร้อยอ่ะพลังงานมาตรงนี้แล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ไข่ด้วย กดคอมเมนต์ให้ไข่ด้วยนะคะ การจะดูดวงส่วนตัวหรือทักหรือสั่งวอลเปเปอร์ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ ขอความกรุณานะคะ ขอคนที่เป็นตัวจริงเท่านั้น เพราะว่าเมื่อวันก่อนนี้ก็เพิ่งมีคนที่แบบ add มา อย่างเช่น add มาจากต่างประเทศ add มาจากสิงคโปร์หรืออะไรแบบนี้ แล้วคือ add มาเป็นคู่กัน แล้วก็แบบ add มาแบบไม่ได้จริงจังอะไรแบบเนี้ยเออ add มาเหมือนให้กับว่าไม่ได้มีความแบบปรารถนาอย่างแรงกล้า เพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่ add มาอย่างเช่น add มาแล้วเงียบ add มาแล้วแบบไม่ได้พร้อมโอน หรือว่า add มาแล้วไม่ได้มีความอยากจะจอง หรือไม่ได้มีแรงจิตที่แบบอย่างนั้น อย่า add มา เพราะมันทำให้พื้นที่ของคนอื่นเขาแบบเสียโอกาสด้วย ถ้าใครที่ add มาแล้วมัน add ไม่ติด เพราะมันมีแบบบางช่วงที่มันมีปัญหานะคะ โอเค เรียบร้อยขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะทุกคนมีความสุข มีพลังงานบวกแล้วก็รักษาสุขภาพมากๆนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ